ความสุขขึ้นมาใน ในบรรดาญาติพี่น้องของเราที่กำลังโศกเศร้านะ
ไอ้กูไก่
ผมเห็นลูกหลานร้องไห้ผมก็ โอเคก็เป็นธรรมดา
บ่เว้า
ใช่ไหมฮะ
มันยกตัวหัว
ป้าสอน อยู่บนโลกนี้ก็อยู่กับลูกกับหลานผมเป็นน้องเขยนะฮะ ก็อยู่กับป้าสอนมาตั้งแต่ป้าสอนยังหนุ่มอยู่นะช่วงนั้นท่านก็น่าจะอายุประมาณสักสี่สิบเนาะ ผมมาอยู่นะ สี่สิบอ่าอย่าง อ่าคุณยายยายสมเนาะก็อยู่ที่นี่ผมก็อยู่มาตั้งแต่ในยุคนั้นแหละนะตั้งแต่น้องก็เป็นเด็กพวกแก้วเนี่ยเขาน่าจะเป็นรุ่นเดียวกันผมมาพวกนี้ก็เป็นเด็กแล้วล่ะนะ ก็อาจารย์ยุพินก็โตขึ้นมาอยู่ <laughs> เป็นสาว <laughs> เป็นสาว แล้วก็หลายๆคนนะครับมุกอย่างนี้ก็เป็นลูกเป็นหลานที่อยู่ที่นี่ วันนี้เราก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กันมากกว่าอย่างอื่น นะผมว่ากำลังใจมันสำคัญในในเวลามีญาติพี่น้องเสียชีวิตเนี่ยนะจริงๆแล้วไม่อยากให้เกิดไม่อยากให้มีใครตายหรอก ใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
แต่มันหนีไม่พ้นเนี่ย นี่แหละที่เราได้ฟังบ่อยๆเวลาไปงานศพเนี่ยมีมีอยู่
โอ้เจ้าหัวเข้าไป คิดเท่านั้น
สองหรือสามคำนี่แหละ จำได้ไหมครับ ถ้าเวลาเวลาคนเสียชีวิตจะมีคำนี้จากพระท่านพูด มีคำว่า เนาะอะไรนะไปไม่กลับ
ไปไม่
หลับไม่
หลับไม่ตื่น
ลามา
ตื่นฟื้นไม่มี
ฟื้นไม่มี
พื้น
หนีไม่พ้นก็ประมาณสี่อย่าง
แม่
สี่อย่าง หลับไม่ตื่นนี่ผมว่ามันเป็น กุศโลบายหรือว่ามันเป็นคำสอนที่แฝงอยู่ นะคือ หลับไม่ตื่นเนี่ยบางบางครั้งมันเป็นเรื่องของความ เขาเรียกว่าความลุ่มหลง นะ ไม่อยากตื่นเลย หลับอยู่ใน บางสิ่งบางอย่าง ที่ไม่ตื่นขึ้นมาเลย แต่จริงๆถ้าพูดถึงชีวิตจริงๆก็คือหลับไม่ตื่นก็คือคนตาย ใช่ไหมฮะแต่ว่าทุกวันนี้คนธรรมดาเนี่ยพวกเรายังหลับกันอยู่ มันยังมีเยอะอยู่นะคนที่หลับอยู่ในอะไรครับหลับอยู่ในลาภยศหลับอยู่ในทรัพย์สมบัติหลับอยู่ใน
รับอยู่หันตื่นอยู่ลูกว่าเจ้าของ บ่เป็นหยัง
ทุกสิ่งอย่างจน ไม่สามารถที่จะตื่นขึ้นมามองโลกได้เลยก็อยู่แต่กับสิ่งที่มัน มืดมนเนี่ยคือคือ อันนี้คืออะไรนะหลับไม่ตื่น แล้วฟื้นล่ะ ฟื้นมันก็แน่นอนนะครับผมว่า คนตายจริงๆก็ ไม่กลับมาอีกไม่มีคำว่าฟื้น นะ แต่ว่าใน ในความฟื้นของคนเนี่ยนะที่บอกว่า ฟื้นไม่มีเนี่ยมันก็เป็นจริงแหละตาม
ลูกดิฉัน
ตามสัจธรรมนะ ตายอย่างป้าสอนนี่ก็ก็เขาเรียกว่าไม่ใช่ล่วงลับนะ ก็คริสเตียนเราจะใช้คำว่าล่วงลับ เพราะว่าถ้าลับนี่คือดับ ตายไปไม่ ไม่ได้ไปไหนแต่ว่าสำหรับป้าสอนก็เราเชื่อว่า ป้าสอนก็จะไปอยู่กับพระเจ้านั่นแสดงว่าป้าสอนกลับบ้าน เป็นแต่หลับไปเท่านั้นเพราะว่าพระเยซูคริสต์เสด็จมาก็จะรับทุกคนไปอยู่ กับพระองค์นะอันนี้ก็คือคือแบบคริสเตียนสอนกัน หนีไม่พ้นนี่มันก็บางทีมนุษย์เราก็หนีไม่พ้นความทุกข์หรอก ใช่ไหมฮะ ทุกวันนี้ถ้าจะพูดว่าคำว่าหนีพ้นเนี่ยมันหนีไม่พ้น เกิดมาบนโลกนี้เนี่ยต้องเผชิญกับปัญหามากมายผมก็ปวดฟันตอนนี้ผมก็หนีไม่พ้นที่ฟันจะร่วงหล่น หนีไม่พ้นได้ปวดเมื่อก่อนแม่ประโยชน์ปวดฟันเนี่ยผมหายคนเนี่ยเพราะว่าแขวผมดี แขวดีดีนะสมัยเป็นหนุ่มเนี่ย
ก็รำคาญนะ
นะผมบอกว่าร่างกายมาเจ้าพิติมาเจ้าก็ปวดครับแต่ว่า
นั่นผมยังโกนนะครับ ด่าเมียได้
ทีนี้
เออ
เทื่อครับมันปวด
แต่ต่อมาเนี่ยเจอกับเจ้าของครับปวดฟันนี่
ยายยังเสียชีวิต
หนักที่สุดครับโอ้ยทรมานครับพี่น้อง
หนีไม่พ้นอีหลีนะ
โอ้ยปวดแห้งนะครับหนีบ่พ้นนี่หลี
ต้องเจอทุกคน
เออ
ครับที่ทุกคนจะต้องกลับมาสู่ความเป็นจริง
เรื่องตายก็มา ลง
นะ
บ่ย้าน
คิดว่าสิโอ้กูสิบ่เฒ่าดอกว่าซั่นแม่นบ่แต่ว่าเฒ่าบ่
แขวบ่ดี ตาบ่ดีเด้นะ
อ่า
สุดท้าย
กับหัวเข่าบ่ดีเนี่ย
หนีพ้นบ่ หนี
หนี
อ๋อ
ความเฒ่าไป
บ่พ้นอีหลี
หนีบ่พ้นแม่น
บ่ได้
แม่น
อยู่
นะ
ลุกขึ้นนี่ขาเข่าดังออดแอดออดแอด
หนีหลายสิ่งหลายอย่างไปบ่พ้นดอกครับมนุษย์เฮาเนาะ
ต้องเริ่มระวังแล้วเริ่มระวังแล้ว
หนีบ่พ้นอีหลี
แต่ว่าก็สำหรับคริสเตียนก็ทุกคน หนีพ้นเพราะพระเจ้า เพราะพระเจ้ามา มาซอยเฮานะครับให้ทุกคนได้รับความรอดหนีพ้นได้ครับ คุณนั่งอยู่นี่ถ้าผู้ใดคิดว่า คิดว่าเจ้าของสิบ่พ้นก็ล่องมาหาพระเยซูนะพระเยซูสิซอยเฮาหลุดพ้นได้ นะป้าสอนนี่พ้นนะฮะพ้นแล้ว ถามว่าพ้นหยังแน่เดี๋ยวนี้ป้าสอนเนี่ยพ้นความทุกข์ครับบ่ปวดละ มื้อวานเนี่ยยังปวดอยู่เด้
ครับมันไปดีแล้ว
นะก่อนมื้อวานเนี่ยมื้อวานเนี่ยปวดอยู่ยังเจ็บตอนผมมาเมื่อวันสองวันก็ยังรองอยู่ผมได้
ห้องโอ้ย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 
ผมนอนกับ แม่สอนสองคืนก่อนจะกลับไปอุบลเนี่ยคนห้องย่ำคืนเนาะมุกเนาะห้องจักห้องยังบ่ฮู้ห้องห้องห้องดัง
มันปวดล่ะ มันเจ็บ
สิคือจิตเจ็บปวดนี่ก็แม่น
เจ็บครับเจ็บผม
นะแต่ตอนนี้พระสอนก็พ้นจากโลกนี้ แต่ชีวิตท่านไม่ ท่านก็ชีวิตท่านจริงๆแล้วท่านก็หลุดพ้นไปอยู่กับพระเจ้าพ้นจากความทุกข์ ฉะนั้นก็
ว่าเขายัง
ให้เรา
อยู่
ไว้วางใจพระเจ้านะ ขอบคุณ ทุกท่านนะครับค่ำคืนนี้ผมก็ตั้งใจว่า จะมีโอกาสว่าเป็นคืนแรกเนาะที่จะ
ก็เพิ่มให้ ปีหนึ่ง
สวดอ้อนวอนพระเจ้าหรือว่านมัสการพระเจ้า
เจ็ดสิบแปด
นะภาษาคริสเตียนเขาเรียกนมัสการพระเจ้าไว้อะไรให้ประสอนเนาะแต่ว่าจริงๆก็เหมือนสวดนะครับการร้องเพลงนี่คือสวดนะมันคือจังพระสวดเนี่ยนะครับมันก็เป็นสวดนะแต่เพลงที่เราร้องมันไม่ใช่เพลงสนุกนะบางทีบางครั้งอาจจะมองว่าโอ้พวกพวกคริสเตียนเขาทำไม ร้องเพลงเขาไม่ทุกข์ทำไมต้องร้องไม่ใช่เพลงที่ร้องนี่ให้เข้าใจนะเป็นเพลงบทสวดครับเป็นเพลงอ้อนวอนพระเจ้าเช่นเพลงที่เราร้องใช่ไหมโลกนี้พระเจ้าประทาน
ก็การก็ค่ะ
แล้วก็อีกเพลงหนึ่ง ก็เป็นเพลง
นี่
พระคุณพระเจ้า ก็ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่เราได้ร้องเพลงสองบทเพลงนี้เป็นเพลงที่ จริงๆแล้วจะไปหาฟังเวลานมัสการเนี่ยอย่าเอาไปร้องนะครับ กำลังนมัสการอยู่โลกนี้พระเจ้าประทานเนี่ยแตกว่องเลยนะครับบ่ได้ครับเพราะเพลงนี้จะร้องเฉพาะเวลามีงาน เนี่ยงานที่มีพี่น้องคริสตชนไปอยู่กับพระเจ้า
เหมียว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 
นะ
แครอทแครอท
เราเรียกว่า
เหมียวเอ้ย
ไปไปอยู่กับพระเจ้า
แครอทไปหายายสอน
สำหรับพระสอนเนาะก็เป็นการพักสงบ เมื่อปีที่แล้วหรือสองปีแล้วอ
มันหูเลยแม่
พอ
มัน
พองบเนาะพองบก็เสียเนาะ บ้านหลังนี้ก็มีสามคนแล้ว คนแรกก็คือลูกชายผมก็อยู่กับเขามาตั้งแต่เด็กนะไอ้เฒ่า นั้นก็ผมก็ได้มาร่วมงานแป๊บหนึ่งแล้วผมก็กลับอุบลไม่ได้ร่วมงานจนเสร็จ นะพอพอ ลุงงบมาอาเสียผมก็ไม่ได้มาอีกเพราะภารกิจงานแต่พอมาถึงป้าสอนเนี่ยโอ้ยังไงก็มันจังหวะพอดีเลยจังหวะที่พระเจ้าวางไว้ ก็เหมือนว่าป้าสอนก็คงจะต้องการให้ผมมาด้วย หรือพระเจ้าก็วางแผนงานว่าผมต้องต้องได้มา
ไปตอนท้ายคือบ่ได้
มันก็เป็นพอดีเลยก็ลงตัวทุกอย่างนะครับก็ก็มา
งานพระลงหัวผมก็บ่ได้มา
ครับก็
มีแต่แฟน
ดังนั้นในในคืนนี้เป็นคืนแรกนะครับเราก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าเนาะเราเห็นผู้ที่ตกแต่งดอกไม้วันนี้ก็ก็คงจะให้กำลังใจคนที่อยู่ที่เขาทำผมคิดว่าเขาเหนื่อยนะ เหนื่อยนะเวลามีพี่น้องเสียชีวิตผมก็อยู่ในเหตุการณ์ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะบางทีผมอยู่ที่อุบลพี่น้องเสียชีวิตผมนอนอยู่เนี่ยต้องมานอนอยู่กับพี่น้อง มีครั้งหนึ่งผมไปนอนอยู่แล้วก็
เหมียวเหมียวมาลูกมา
เอาโทรศัพท์ไว้ที่หน้าอก ตื่นเช้ามาโทรศัพท์หายไปไม่รู้ตัว
เหมียว เหมียว
โทรศัพท์ตอนนั้นก็ซื้อมาใหม่ๆ
พี่แรกไปแล้วลูก
ปรากฏว่ามันทำไมหายเพราะว่า